เต้นละเต้น
เอ็มเต้นแล้ว
เอาเต้นสิ
เอ็ม
เต้นแล้ว
เต้นแล้ว
เอาเต้นแล้วเต้น
เอ็ม
เอาแล้วเปิดเพลงแล้วไม่เต้นอ่ะ เอาพี่ออมเต้นแล้วพี่ออม เอาสิ
ออมพาน้องเต้นแล้ว
เต้นสิเต้นท่าอะไรไว้อ้วนเนี่ย
ออมเต้นให้เอ็มดูหน่อยออม
ฮะ
เต้นไม่เป็นเหมือนกัน
ไงตอนเด็กๆเต้นเก่งไงน้องออมอ่ะ
เอาเร็วเต้นเออนั่นนั่นนั่น นั่น
ออมเต้นดิแมงปงแมงปอหายไปไหนออม แม่แล้วป้าเต้น
เอาไม่เต้นเหรอ
ออม
เต้นไหม เต้นแล้วตึง
เอา
เต้นแรงแค่ไหน <laughs> ไหนดูสเต็ปได้ดูสเต็ป ดูสเต็ป ไหนดูสเต็ปเท้าสเต็ปเท้าซูโม่
เอ็มไม่ยอมเต้นเนี่ยเอ็ม
ไม่เต้นเหรอ
เออไม่เต้นเลย เต้นออกทีวีเร็ว
แล้วเดี๋ยวจะส่งไปรายการ
ออมให้น้องเอ็มเต้นเลยออม
นี่ท่าเต้นโชว์พุง หนูเต้นต่อ เต้นไปกินไปด้วย ไอ้ลิงเอ้ย
เต้นเลยมันทำเลย
เอา
เต้นดิ
เต้นเราเต้น ไม่เต้นเหรอ
เต้นด้วยนะ ออมไม่ยอมเต้นเลย
ไม่ยอมเต้นเลย
เต้น เอาเงาะไหมลูก มันก็กินแล้วมั้ง กินกินแอปเปิ้ล
เพราะว่าพ่อจะปิดแล้วนะ
กินซะกินซะ
บาส
เป็นยัง
พ่อปิดแล้วนะ
เต้นสิไม่เต้น
แล้วจังหวะสุดท้ายแล้ว
เอา
เอาเร็วมาแล้ว
ไหล่ด้วยเอาหัวไหล่ด้วย
เออ
เออนั่นแหละ
<laughs> ท่าอะไรอะลูก อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ้าวโอ้ยพุงใหญ่
เอาเต้นดิ
หนูพุงใหญ่สองคนนี้
บอกคน
สองคนนี้ไม่เต้นเลยสองคนนี้ กินเหรอกินอย่างเดียว
เอาเต้นเลย ใครใส่กางเกงให้เอาข้างหน้าเอาข้างหลังใส่กางเกง
เฮ้ย
อ้าว
อันนี้มา
<laughs> จะอ้วกซะแล้ว
ไปดู
กลืนก่อนลูกเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืน
หนูไปหาแม่ปะ หนูจะอ้วกอ่ะ พอละพอละ ไม่เต้นละปิดแล้วนะ
เต้นก่อนเต้นก่อนเร็ว
เอาเร็ว
เต้นเร็ว
จังหวะสุดท้ายแล้วเพลงจะจบแล้วนะ
เต้นสิ
เพลงจะจบแล้วนะ
เอาหัวไหล่ด้วยหัวไหล่ด้วย ไก่แล้วไก่แล้ว
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกแล้ว
เร็ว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 
จบ